เอามาเบิ่งหมอลำเก่าเพิ่นลำนะครับ
ว่าจริงว่ายาวลองเพลงก็ใส่คาราโอเกะเออขันยาหน่อยก็บ่ว่าขันหามากก็เอาดนตรีมานำเด้อเอาบักนั่นมานำเน่เอาอันนี้มานำเน่ก็บ่ว่า
มาซอยการซอยงานเฮามื้อนี้ ซอยฟรีนะครับ เพื่อพี่น้องเฮา
เออก็ยกตะตู้มาคอรอเปิดลำใส่มันก็ทำนี่เลย <laughs> เอาแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยมาเรียกดวงวิญญาณของยาดอนและพอท่องดีมาเอากองบุญกองกุศลให้มันฮอดเออที่ได้เกิดจักหน่อย
มีแต่ผู้เฒ่าครับมาเบิ่งกัน ว่ามีแต่ผู้
โอ้เพิ่นสิเรียกมื้ออื่นเออเฮากะลำเลยแม่นบ่เอาเอาจังซั่นกะลำนิทานบัดนี้เอานิทานให้แม่ย่าฟังนิทานเอาได้ยินเขาขอไปหมอลำสุพัฒน์ว่าสิเอาหยังก็เวสสันดรเออแล้วว่าบ่อึดบ่อยากเวสสันดรอยู่ในนี่หมอลำสงบดาวดวงใหม่ก็บ่อึดบ่อยากเพิ่นน่ะว่า
ฟังหมอลำเก่าเพิ่นลำนะครับเพิ่นสิลำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
หมอลำบุญถมก็ได้มาแน่อยู่ดอกแม่นิทานเวสสันดรเออมันมีอยู่ดอกมันมีอยู่ดอกหลายกันสิบสองกันแล้วพุ่นละแม่แล้วแต่ว่าสิจับเอาตอนไหนบักลาเอาสิเต้นเต้นขึ้นจักบาทนี่มันหลงเสียงตัว อันเว้าเรื่องนิทานเวสสันดร มันก็หลายกันอยู่เด้แม่แต่ว่ากะสิไปร่วมรัดเอาตอนไหนเอาตอนอิตาพาม สิไปขอสองกันหาซาลี
ท่านผู้ชมก็อาอามนะครับหลายครับท่านผู้ชม
เออสิไปได้มิตรตาเป็นนางลูกนางเมียมิตรตาก็สิให้ไปขอเอาสองกันหาซาลีมาเป็นท่าทาสท่าสีอุ้ยเขามาคืน
เพราะว่าเป็นหมอลำเพิ่นมาซอยงานฟรีๆนะครับ
อันกันหาเท่านี้ไหม ว่านางเอกติ โอ้ยเป็นกันหาให้ได้เด้อแม่เด้อ โอ้ยยาก็จะเป็นนอนฟังดีเนาะยาเนาะเอามีแห้งเด้อยาเด้อแข็งแรงเด้อ เอามันสิเป็นจังไดฟังเบิ่งยา เอาเด้อวันนี้ละพอเอาเรื่องพรุ่งนี้ละพอฟังอะไรเดินกติจาดำกันในดันทำทุ่งเพทำเหตุทำโทกังนี่ไปดังอุเทนกันเลยทั้งดินในจอมทำดังที่ไม่ได้หามักไม่หายตู้จินบัดนันนาดียังหมดจินอดีตต่อไปก่อนที่เป็นก่อนได้คนพังยืดำโยดย่อพังนั้นดื้อไปขอทองน้อยขอพังบันไม่นั่งอยู่ไก่กาโตทนนัดกาวพามทุกทุกเกิดจุบันนำมาทุระเวทติดกับเพื่อละกะลิงกันลิงเดียงยิงจำไว้อันดาพวกมันนั่นเจนที่เป็นดื้อแต่ละกะว่าไว้จำไว้พอมัน โอ้ลำไปกับพ่อแหงไปไง มันจะได้ถือขวดน้ำน้ำพอกก็แล้วนะ
หมอลำสดๆนะครับ
ไม่ต้องห่วงดอกกับเจ๊เจียมครับ โอ้ยเป็นบุญเป็นคุณได้เจ๊เด้อให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ อันนี้แม่มันหยังนอนเนี่ยนอนนี่แม่มันหยัง